คนฝั่งธนย่านบางพลัดที่อาศัยอยู่บนถนนจรัญสนิทวงศ์เจอกับปัญหาน้ำท่วมมาเกือบ2 อาทิตย์ ท่ามกลางความชุลมุนในการอพยพและการขนย้ายสิ่งของที่บ้าน เวลานี้คนฝั่งธนเริ่มตั้งหลักสู้น้ำท่วมได้ระดับหนึ่ง คนส่วนใหญ่ยังไม่ได้อพยพไปอยู่ที่อื่น ยังคงอาศัยอยู่ในพื้นที่เดิมและออกไปทำงานตามปกติเมื่อรัฐบาลไม่ประกาศวันหยุดเพิ่มเติม การเดินทางคือปัญหาใหญ่ หากต้องเดินทางเข้าออกพื้นที่ทุกวัน แต่เมื่อตั้งหลักได้ การจัดการวิธีการเดินทางก็เริ่มต้นขึ้น โดยได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆ เข้ามาอำนวยความสะดวก ได้แก่ทหารบก ทหารเรือ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรมบรรเทาและป้องกันสาธารณภัย และภาคเอกชน หน่วยงานเหล่านี้เข้ามาอำนวยความสะดวกในการขนคนออกและเข้าพื้นที่ทุกวัน ตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่ม โดยมีบทบาทการทำงานที่แตกต่างกัน คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาจัดระบบการเดินทางเข้าออกของรถยนต์และผู้โดยสารที่เชิงสะพานพระปิ่นเกล้าและเชิงสะพานกรุงธน
พื้นที่รับผิดชอบเราอยู่ฝั่งพระนครนี้ แต่ว่ามันจะต่อเนื่องกับสะพานกรุงธนที่เป็นพื้นที่ลงไปในฝั่งธนเนี่ยที่มี น้ำท่วม แล้วก็เป็นพื้นที่อพยพ คราวนี้ว่าการสัญจรไปมาเนี่ยมันจะลำบาก เพราะว่า รถประจำทางอะไรต่างๆรถเล็กก็วิ่งไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยภารกิจสำคัญของเราเนี่ยเราก็ทางกองบังคับการตำรวจนครบาล1โดยพลตำรวจตรีวิชัยสังวภัยผู้บังคับการเนี่ยก็สั่งการให้เราเนี่ยมาตั้งศูนย์ที่นี่ เพราะว่าเป็นศูนย์ที่จะรอรับคนแล้วก็ส่งคนใช่ไหมไปในพื้นที่ที่พูดง่ายว่าพื้นที่วิกฤต
ส่วนกองทัพบกได้ส่งรถยนต์ขนาดใหญ่คือรถ GMC เข้าบริการตามเส้นทางต่างๆ ตลอดวันและทุกวันที่น้ำยังท่วมขังอยู่
ในส่วนอื่นๆเราก็มีการอำนวยความสะดวกในเรื่องการสัญจรโดยใช้รถบรรทุกขนาดใหญ่นะครับวิ่งไปในเส้นทางที่ยังพอวิ่งได้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตั้งจุดรับแจ้งเหตุกรณีที่ มีผู้ที่เดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือนะครับแล้วก็จะจัดชุดเล็กที่จะสามารถเข้าไปได้นะครับ
ตอนนี้ดิฉันก็อยู่ที่ตรงซังฮีนะคะ ตรงทางขึ้นก่อนขึ้นสะพานกรุงธน ก็จะมีรถมารับส่งผู้โดยสารหรือว่าคนที่อยู่ในชุมชนข้างในหรือยังต้องทำงานอยู่ เพราะว่าก็ยังไม่ได้หยุดทำงานในช่วงน้ำท่วมนี้นะคะ ก็จะมีรถจากหลายที่ค่ะจากหลายหน่วยงานรวมทั้งทหารตำรวจ แล้วก็พลเรือน มีทั้งอาสาที่ผ่านเข้าออกตรงนี้เป็นประจำแต่ก็ยังรับ คนที่จะต้องเข้าไปข้างใน เป็นจิตอาสาค่ะ ส่วนภาคเอกชนที่มีจิตอาสาทั้งหลาย ก็จัดรถบริการรับส่งประชาชนเป็นกรณีพิเศษ ส่วนผู้ที่มีรถยนต์ยกสูงทั้งหลาย ก็จอดแวะรับส่งผู้ประสบภัยน้ำท่วมติดรถไปตามเส้นทางต่างๆด้วย
อ๋อพอดีเข้าบ้านนะครับ ก็รับไปรับมาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแล้วพี่ก็รับคนเข้าไปด้วยเหรอ
ครับ
แล้วเป็นไงคะทุกวันนี้มันต่างจากชีวิตเมื่อก่อนนี้เป็นยังไงคะ
ก็ต่างครับคือ น้ำมันท่วมอะครับ ก็ลำบากหน่อยครับครับ
แล้วพี่รู้สึกยังไงกับการที่แบบว่ามาแล้วก็เราก็รับคนเข้าออกเข้าออกได้
ก็ไม่เป็นไรครับคนไทยช่วยกันครับ ครับ
ที่ทำงานนะคะที่ทำงานก็คือยังเปิดอยู่ก็อยู่ตรงช่วงจรัญ41 43กับ45ค่ะ
แล้วเดินทางยังไงคะ
ก็ต่อก็คือต่อรถอย่างเงี้ยพวกรถทหารรถตำรวจ พวกรถที่เขาช่วย จะเข้าไปฝั่งนู้นนะคะก็ต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ
แล้วต้องมีต่อเรือมีอะไรไหมคะ
ถ้าช่วงเช้าไม่มีนะคะแต่ถ้าช่วงเย็นเนี่ยกลับเย็นๆอ่ะจะต้องต่อเรือออกมาเพราะว่าน้ำมันจะสูงแล้วก็รถพวกเนี้ยจะวิ่งไม่ได้ค่ะ
จริงๆอยากให้หยุดไหมอ่ะในช่วงนี้ที่เราต้องเดินทางเข้าออกด้วย
ช่วงเนี้ยก็คือ ช่วงเนี้ยมันยังเดินทางได้อยู่แต่ว่ารอ สักระยะหนึ่งก็คงไม่ไหวอะค่ะถ้าทุกวันนะค่ะ
รถขนาดใหญ่ที่หน่วยงานต่างๆนำมาบริการประชาชนนั้น ไม่สามารถเดินทางเข้าไปส่งได้ทุกพื้นที่ ทำให้ผู้ที่อยู่ลึกเข้าไปในซอยและยังต้องออกมาทำงาน จำเป็นต้องนั่งเรือจ้างเข้าออก โดยเรือจ้างเองก็มีราคาค่าบริการแพงโดยเริ่มต้นที่เที่ยวละ 200 บาท
บางทีก็200 200โคบางทีก็ไปไกลบางทีคนก็บอกไปตั้งหัวเสงเนี่ยก็เลยไปอีกไกลเข้าซอยไปลึก ส่วนอย่างที่มีไปคนเดียวก็มีเอาเรือมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาจ้างเขายกข้ามเขื่อนมา
สำหรับคนฝั่งธนในเวลานี้หลังจากน้ำท่วมมาเกือบ2 สัปดาห์ พอจะปรับตัวได้กับปัญหาน้ำท่วมได้บ้างแล้ว โดยชาวบ้านเหล่านี้ส่วนใหญ่ไม่ได้อพยพออกไปอยู่นอกพื้นที่มากนัก และยังคงเดินทางเข้าออกในที่ทำงานในตอนเช้าและกลับเข้าบ้านในตอนเย็น ไม่ต่างอะไรกับช่วงปกติของชีวิต ณัฐชัยเทียนธนูถ่ายภาพ เจรวีกิติศิลป์ เนชั่นทีวี รายงาน